กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทพสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทศครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันพร้อมกับเมนูอาหารตำรับอาหารต่างๆที่มีทั้งอาหารอร่อยที่เราเคยได้ยินชื่อมีทั้งอาหารอร่อยที่เราเคยได้รับประทานหรือว่าเคยลงมือทำแต่วันนี้จะนำตำรับตำราต่างๆเนี่ยมา แบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันกับคุณผู้ฟังนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ครับเป็นเมนูพิเศษเป็นการพิเศษเฉพาะบุคคล <laughs> แต่ว่า
<chuckles>
ต้องเป็นการพิเศษที่ คนทำคนคิดต่างๆเนี่ยก็จะรู้สึกปลาบปลื้มใจที่ได้มีโอกาสทำนะครับแล้วก็พวกเราเองที่มีโอกาสนำเอาตำรับตำรานี้มาฝากคุณผู้ฟังก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนี่เป็นโอกาสพิเศษมากๆเนื่องในโอกาสที่ทางสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งนะครับเขามีโอกาสได้
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
จัดทำเป็นหนังสือซึ่งหนังสือเนี่ยพิเศษทั้งโอกาสในการจัดทำพิเศษทั้งเนื้อหาต่างๆที่นำเสนอแล้วก็คืออันนี้ผมไม่ทราบว่าตัวหนังสือนี่เขาทำเสร็จแล้วนี่เขาเก็บเอาไว้ในสถาบันเองหรือว่าเขามีเผยแพร่ต่อไปข้างนอกครับ
มีเผยแพร่ค่ะแล้วก็มีแจกไปตามที่ต่างๆ
มีเผยแพร่ด้วย ครับ
ที่ได้รับมาก็คือได้รับแจกมา
ถ้างั้นคุณผู้ฟังผมว่าน่าจะลองหาตามห้องสมุดประชาชน
น่าจะมี
ก็ อาจจะมีก็ได้นะครับหนังสือที่ว่านี้ชื่อว่าหนังสืออะไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ชื่อหนังสือ นวราชมงคลสิริไทยทิพย์ศิลป์
นวราชมงคลคำว่าราชมงคลฟังปุ๊บเนี่ยก็จะมีความรู้สึกถึงสถาบันการศึกษานึกได้ทันทีว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ใช่ค่ะ
นะครับส่วนสิริไทยทิพย์ศิลป์เนี่ยผมว่าตอนแรกเลยนะครับที่ผมเห็นผมคิดว่าเป็นชื่อและนามสกุล <laughs> ชื่อสิริไทยนามสกุลทิพย์ศิลป์แต่ถ้าเกิดแยกคำมาเนี่ยสิริก็คือสีก็คือดีงาม
<chuckles> ค่ะ
คือความดีงามเป็นความเป็นไทยนะครับแล้วก็ทิพย์ก็คือ
ค่ะ
วิเศษดีงามหรูหรา
อืม ค่ะ
แล้วก็ศิลป์ก็คือศิลปะก็คือนี่คือ
งานศิลปะทั้งหลาย
งานศิลปะที่แสดงความโดดเด่นสวยงามสูงส่งนะครับนำมารวบรวมไว้ในนี้
ค่ะ
ซึ่งหลายท่านก็อาจจะรู้สึกว่าอ๋อคงจะเป็นหนังสือเรื่องงานเขียนงานแกะสลักอะไรต่างๆนานาเพราะว่าก็บอกแล้วเนี่ยสิริไทยและทิพย์ศิลป์เนี่ยนะ
อืม ศิลป์ ค่ะ
จริงๆแล้วเนื้อหาหลักเลยของหนังสือเล่มนี้คืออะไรครับอาจารย์ครับ
มันเกี่ยวข้องกับรายการเราเลย หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะพิมพ์เป็นลักษณะของไดอารี่นะคะ
ครับ
เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ฉลองพระชนมายุครบ 5 รอบ
ครับ
วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 นะคะ
ครับ
ซึ่งในเนื้อหาของในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เล่าถึงกิจกรรมที่พระองค์ท่านเนี่ยได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ครับ
และกิจกรรมหนึ่งก็คือพระองค์ท่านเป็นผู้ที่มาพระราชทานปริญญาบัตร
อืม
ให้กับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย
ครับ
ใน การเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรทุกๆปี พระองค์ท่านก็จะต้องมีเรื่องของช่วงเวลาที่ต้องมาประทับรอ
ใช่ครับ
ทางมหาวิทยาลัยก็จัด อาหารจัดเครื่องดื่มจัดขนม
ครับ ครับ
ขึ้นถวายเนื่องจากราชมงคลเนี่ยจะเป็นสถาบันที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านของคหกรรมศาสตร์อยู่แล้วด้วย
ครับ ครับ
เป็นแหล่งที่ผลิตบุคลากรทางด้านนี้
ครับ
ค่อนข้างเยอะงานฝีมือทางด้านศิลปะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าการแกะสลักรวมถึงเรื่องของอาหาร
ครับ ครับ อืมใช
นะคะ
่
แล้วก็ บรรดาอาหารก็เกิดขึ้นจาก การวิจัยการค้นคว้าทดลองของอาจารย์และนักศึกษาที่เรียนที่ราชมงคลแต่ละที่
ครับ
เมนูเพราะนั้นในเล่มนี้จึงมีการบรรจุเมนูซึ่งเป็น เมนูอาหารที่อาจารย์และนักศึกษาเนี่ยปรุงขึ้นเพื่อเป็นเครื่องเสวย
ครับ
ในงานพระราชทานปริญญาบัตรในโอกาสต่างๆ
ครับซึ่งตัวเมนูต่างๆเนี่ยก็ผมคิดว่าอาจจะมีทั้งที่เป็นของเดิมด้วยแล้วก็อาจจะมีทั้งที่มีการ
สร้างสรรค์ขึ้นใหม่
สร้างสรรค์ขึ้นใหม่นะครับใช้
ค่ะ
ความคิดแล้วก็ใช้วัตถุดิบต่างๆรวมไปถึงลองนึกถึงว่าพระองค์ท่านโปรดอะไรเป็นพิเศษก็อยากจะทำขึ้นมาเพื่อให้พระองค์ท่านได้ลองเสวยนะครับ
ค่ะ
เราคงจะไม่พูดไปถึงว่าพระองค์ท่าน ทรงโปรดมากน้อยสักแค่ไหนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแหละ <laughs> แล้วก็เวลาก็เป็นระยะเวลาที่สะสมผ่านกันมาพอสมควรแต่ว่าในนี้มีตำรับตำราที่เกี่ยวข้องกับอาหารอยู่ค่อนข้างเยอะนะอาจารย์
มีเยอะค่ะ
ครับ
มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่ม
ซึ่งเราจะนำเสนอให้คุณผู้ฟังฟังกันสักชุดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ชุดหนึ่งเนี่ยก็คือค่อยๆฟังกันเรื่อยไปแบบต่อเนื่องเนี่ยก็อย่างน้อยก็มีกันอยู่สัก 4 5 6 <laughs> ชุดนั่น
ค่ะ
ตำรับนั่นแหละนะครับวันนี้จะเป็นตำรับยากไหมครับอาจารย์เป็นอันนี้เป็นของคิดใหม่หรือเป็นของดั้งเดิมครับวันนี้
ค่ะ อันนี้เป็นของคิดใหม่ค่ะ
คิดใหม่นะครับ
เป็นตำรับง่ายๆคู่บ้านคู่เมืองเรา
ครับ ครับ
คนชอบกินคนไทยชอบกิน
อืม
ช่วยให้เจริญอาหาร
อาครับน่าจะเป็นเครื่องจิ้มผมว่า
ในตระกูลเครื่องจิ้มค่ะ
ใช่ครับเพราะถ้าจะให้เจริญอาหารต้องเป็นพวกตระกูลนี้แหละ
นะ ค่ะ เมนูที่จะเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังในวันนี้นะคะคือน้ำพริกกล้วย
อาจารย์เคยบอกไว้ว่าน้ำพริกเนี่ยถ้าหากว่าวัตถุดิบหลักเขาคืออะไรก็จะถูกนำ ตัววัตถุ ดิบหลักนั้นมาตั้งชื่อนะน้ำพริกกล้วยนี่ก็ต้องใช้กล้วยนี่แหละ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ครับเรามา เล่าให้ฟังกันดีกว่าว่า ใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง
ค่ะ ส่วนผสมของเมนูนี้ที่มีบันทึกอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งเลยคือกล้วยน้ำว้าดิบ หั่นทอดกรอบ
ครับ
คือหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ
ครับ
ทอดกรอบ
บางๆทอดกรอบนี่คือทอดเลยเฉยๆไม่ต้อง
เศษ1/4ถ้วย ทอดเลยเฉยๆเลยค่ะ
ทำอะไร ทอดเฉยอาครับ
เพื่อให้ได้รสชาติของเขาโดยเฉพาะ
ครับ
กระเทียมหั่น1ช้อนโต๊ะ
ครับ
พริกขี้หนูสวน15เม็ด
อืม
พริกเหลืองหั่น2ช้อนโต๊ะ
โอ้โฮ
มะดันหั่นบางๆเศษ1/4ถ้วย
ครับ
มะอึกหั่นบางๆเศษ1/4ถ้วย
ครับ
กุ้งแห้งป่นเศษ1/4ถ้วยเกือบเต็มครกแล้วค่ะ
อืม ใช่ครับ
น้ำตาลปี๊บเศษ3/4ถ้วย
อืม
กะปิเศษ1/4ถ้วย
เต็มไปด้วยรสชาติ
ใช่ค่ะ กุ้งแห้งทอดกรอบเศษ1/4ถ้วย
ครับ
หมู หั่นบางครึ่งถ้วย
เนื้อหมูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
หอมแดงซอยเศษ1/4ถ้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ
อืม จะเห็นว่าตัวเครื่องปรุงนี่จะให้รสชาติที่โดดเด่นกันทั้งสิ้นและโดยปริมาณแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ้มันค่อนข้างจะเท่าเทียมกันนะครับ
ทั้งเผ็ด ทั้ง ใช่ค่ะทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน
ครับ หวานใช่ครับแล้วก็มี
เค็มจากน้ำปลากับกะปิ กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งด้วยใช่ครับ
ค่ะ เอาละค่ะวิธีทำเนี่ยเราจะแบ่งเครื่องปรุงเนี่ยออกมาเป็นทั้งหมด3 step ด้วยกัน
ครับ
step แรกเราทำหมูหวานก่อน
อา
หมูหวานโดยใช้หอมแดงซอยไปเจียว
หมูหวานครับ ครับ
พอเจียวเสร็จเรียบร้อยก็เอาหมู
ครับ
ที่หั่นเมื่อสักครู่นี้เอามาใส่
ผัดไปด้วยกันให้สุก
ผัด น้ำตาลน้ำปลา
ใส่อันนี้คือปรุงรสครับ
ปรุงรสค่ะ
ครับ
ทำให้ได้เป็นหมูแต่อาจจะเติมน้ำนิดหน่อยเพื่อให้มันนิ่ม
ครับ
นะคะแล้วก็ผัดจนกระทั่งงวด
ครับ
เราก็ได้หมูหวานมาละ1ถ้วย
พักเอาไว้
พักเอาไว้
ครับ
ค่ะ ส่วนที่2คือส่วนของการทำน้ำพริก
ครับ
การทำน้ำพริกก็ประกอบไปด้วย โขลกกระเทียมกับพริกเหลือง2ตัวนี้เน้นนะคะโขลกให้ละเอียดก่อน
ครับโอ้โฮพริกเหลืองละเอียดนี่เผ็ดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
พริกเหลืองกับกระเทียมด้วย
ครับ
นะคะจากนั้นอันนี้ โขลกเบาๆย้ำเพื่อให้พอช้ำแล้วก็เพื่อให้มันเข้ากันเท่านั้น
คือ
คือมะอึกมะดันพริกขี้หนูกะปิกุ้งแห้งป่น
ซึ่งก็หมายความว่าตัวรสชาติของมันเองที่มันนวลเนียนอยู่ในเนื้อเราไม่สามารถจะแยกออกได้เนี่ยคือที่มันโขลกละเอียดคือพริกเหลือง
ใช่ค่ะเผ็ด
แต่ว่าอื่นๆเนี่ยบุบๆเนี่ยก็คือสามารถถ้าหากว่าใคร อยากสะใจตักเหล่านี้มากัดกินเข้าไปคุณจะได้เป็นชิ้นๆคือ
ค่ะ
พริกขี้หนูเป็นเม็ดๆเพียงแต่ว่ามันบุบเอาไว้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคือบุบให้มีความเผ็ดออกมาหน่อยนึงนะคะอย่างพวกมะอึกมะดันอะไรเนี่ยก็บุบเพื่อให้มันมีความเปรี้ยวออกมานะคะแล้วก็
ฮะ ครับ
กะปิ
ครับ
ทำให้นวลเนียนไปเข้าไปด้วยกันรวมถึง
ใช่ครับ มีกลิ่น
กุ้งแห้งป่นก็จะทำให้มีกลิ่นของกุ้งแห้งเข้ามาผสมด้วย
ชัดเจน ครับ
จากนั้นก็ใส่ไอ้พวกของทอดหมูหวาน อันประกอบไปด้วยอย่างกล้วยที่เราทอดเอาไว้
ครับ
ก็ใส่หมูหวานใส่กุ้งแห้งทอด
ครับ ครับ
ใส่ไอ้พวกที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปคลุกให้เข้ากันและ
พวกนี้คงไม่ตำแน่ๆครับคงจะคลุกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตัวที่ทอดๆทั้งหลายหายกรอบหมดป่นหมดเลย
ไม่ตำค่ะ ค่ะ
นะฮะ
คลุกให้เข้ากันแต่เพื่อให้เกิดถูกสุขลักษณะก็คือเอาลงไปผัดอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ ทั้งหมดที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยไปผัดอีกทีหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
นั้น
ชิมรสตามชอบ
ออกมามันก็จะค่อนข้างจะเป็นน้ำพริกที่แห้งสักนิดหนึ่งคือคลุกคลิกคลุกคลิกเพราะว่ามันโดนลงไป
ใช่ค่ะ มันเหนียวเหนียวอ่ะข้น
ลงกระทะไป2รอบรอบแรกโดยหมูหวานนะครับแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือหลังจากเสร็จทั้งหมดไปแล้วลงกระทะกันอีกรอบหนึ่ง
ๆค่ะ หมูหวาน เอาน้ำ ค่ะ
ครับ
รับประทานคู่กับผักสด ค่ะ
ครับจากที่อาจารย์เล่าให้ฟังมาเนี่ยคุณผู้ฟังน่าจะพอนึกออกนะฮะว่ามันจะเป็นน้ำพริกที่ค่อนข้างจะมีรสชาติกลายเป็นกลมกล่อมไปซะละเพราะจากที่เราคุยกันถึงวัตถุดิบเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้มันจะต้องจี๊ดจ๊าดมากเลยเพราะว่าทั้ง
ค่ะ พริกก็เยอะ
มาดันและมาอึก
มะอึก
นะครับทั้งพริกขี้หนูและพริกเหลืองนะครับแล้วก็ยังจะทั้งกะปิและกุ้งแห้ง
ค่ะ
ก็เลยทั้งเค็มทั้ง
ค่ะ เผ็ด
<laughs> เผ็ดทั้งเปรี้ยวเนี่ยนะส่วนตัวความหวานนี่คือชัดเจนว่าหมูหวานน่ะหมูหวานยังไงมันก็หวานนะ
ทั้งเปรี้ยว น้ำตาลปี๊บ อ่า ใช่ค่ะ
รสชาติคงจะไปตีกันน่าดูแต่ว่าปรากฏว่าพอเอามาคลุกผสมรวมกันแล้วแล้วเอาไปผัดอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็มาอ้วนๆกลมกล่อมกันอยู่แบบนี้นะครับอาจารย์บอกว่าอาจารย์เคยทำแล้วมี
ค่ะ
ขั้นตอนที่ทำให้รู้สึกว่ามันจะง่ายขึ้นไม่ได้ซับซ้อนมากแบบนี้อาจารย์ใช้วิธีคิดยังไงครับ
ค่ะ พอสังเกตดูเนี่ยนะคะ ครกแรกคือหมูหวานไอ้ส่วนแรกคือเราทำหมูหวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนที่สองคือเราตำน้ำพริก
ครับ
นะคะทีนี้ พอเห็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็นึกถึงตัวน้ำพริกลงเรือที่เราเคยคุยกับท่านผู้ฟังไว้
ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ก็คือเราทำน้ำพริกกะปิมา1ครก
ครับ
ทีนี้การทำน้ำพริกกะปิเนี่ยก็หมายความว่าคุณผู้ฟังอาจจะปรุงน้ำพริกกะปิตามถนัดตามชอบได้
ครับ
อันไหนที่เราไม่สามารถที่จะหาวัตถุดิบได้บางอย่าง อย่างเช่นบางช่วงเวลาอาจจะหามาดันหามาอึกไม่ได้
ครับ
คุณก็ปรุงรสตามที่ คุณผู้ฟังชอบได้น้ำพริกกะปิ
มะนาวอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ได้น้ำพริกกะปิมาละ1ครก
หรือแม้กระทั่งถ้าจะหรูหรา ระกำอะไรก็ได้นะ
ได้หมดเลยที่
เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันได้เป็นผลไม้รสเปรี้ยวนะครับแล้วมันก็จะมีกลิ่นที่เอกลักษณ์ของมันก็ใส่ได้หมดแหละ
รสเปรี้ยว ค่ะ ใส่ได้หมดเลยนะคะได้มาแล้ว1ครกอันที่2คุณทำหมูหวาน
ครับ ครับ
ทีนี้หมูหวานเนี่ยก็คือทำในสไตล์ที่เป็นหมูหวานปัจจุบันก็คือทั้งเค็มทั้งหวาน
ใช่ครับ
ให้รสชาติจัดนิดหนึ่ง
ใช้คำว่าหมูหวานปัจจุบันเพราะว่าอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยรัชกาลที่5ที่ในห้องเครื่องเนี่ยจะมีหมูหวานเป็นเครื่องแนมเป็นของกินแนมอย่างอื่นเอาไว้ติดอยู่ในห้องครัวอยู่แล้วเนี่ยหมูหวานอันนั้นคือหมูหวานจริงๆคือหมูกับความหวาน
กับน้ำตาลเท่านั้น
เอาหมู <laughs> ไปเคี่ยวกับน้ำตาลอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามาถึงปัจจุบันนี้ต่างหากที่มีการปรับรส
ค่ะ ปรับรสให้สามารถรับประทานเปล่าๆก็ได้
ใช่ก็จะเป็นหมูทั้งเค็มทั้งหวาน
ใช่ค่ะ
นะครับครับ
คุณผู้ฟังก็ทำหมูหวานนะคะ แล้วก็เอาน้ำพริกเนี่ยลงไปผัดกับหมูหวาน
อันนี้คือในฉบับที่จะทำให้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังเตรียมตัวนี้ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า เกิดอยากจะทำขาย
ครับของเราตอนนี้ต้องทำขายอย่างเดียวนะอาจารย์
รายการของเรากิน ใช่แล้วกินง่ายขายคล่องเนี่ย
<laughs> ครับ
ทำน้ำพริกกะปิทำหมูหวานเอามาผัดไว้ด้วยกัน
ครับ
ใส่
พักเอาไว้
ชามพักไว้นะคะ
ครับ ซึ่งอันนี้ ไม่ต้องใช้สัดส่วนของเรา
ค่ะ
คือน้ำพริกกะปิทำเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่การขายของคุณนะครับหมูหวานก็แล้วแต่ตัว
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนเพราะว่าจริงๆหมูหวานผัดกับน้ำพริกกะปิแล้วเนี่ยมันเพียงแค่ให้ได้รสชาติกับเนื้อสัมผัสที่นานๆตักเจอหมูสักชิ้นหนึ่งไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นต้นทุน
ใช่ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้ร้านฉันทำทีนี่แบบว่าต้อง สุดยอดต้องใครตักก็ต้องเจอนะคุณก็ใส่เข้าไปหมูคุณจะสัก3
เต็ม <laughs> เต็มที่เต็มที่
กิโลก็ตามสบายนะครับ หลังจากนั้นพอพักส่วนนี้เอาไว้แล้ว
อันนี้จะเป็นส่วนที่ปรุงรสให้ได้ที่เลย
ใช่ครับ
นะคะ ปรุงรสเป็นน้ำพริกที่เราต้องการได้เลย
สำหรับขายเลย
ใช่ค่ะ
ฮะ
ทีนี้ก็เหลือส่วนที่จะเป็นองค์ประกอบอื่นเพิ่มนะ
พวกของกรุบกรอบทั้งหลายครับ
ค่ะ อย่างเช่นกุ้งแห้งทอด
ฮะ
เราในเมื่อเราบอกว่าเมนูของเราเป็นเมนู น้ำพริกกล้วย
ครับ
เพราะนั้นกล้วยที่เอามาทอดกรอบก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญจำเป็นที่ต้องมี
ใช่ครับ
นะคะ นอกจากนี้อาจจะมีของกรุบกรอบอื่นเพิ่มเติม อย่างเช่นหอมเจียว
ครับ
กระเทียมเจียวคือซอยเป็นแผ่นบางๆ
ครับ
ไม่ใช่กระเทียมสับนะคะ
ฮะ
เป็นกระเทียมที่หั่นเป็นแว่นๆๆแล้วก็ไปทอดให้เหลือง
แว่นแบบเดียวกันกับหัวหอมนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไป
แล้วก็ไปทอดให้เหลืองเป็นของกรุบกรอบ
ทอด ครับ
ก็ รวมถึงพริกทอด
พริกทอดเนี่ยเขาใช้พริกอะไรมาทอดฮะอาจารย์
เป็นพริก ขี้หนู แดงแห้ง
พริกแห้ง
พริกแห้ง
นะครับพริกแห้งทอดครับ
อ่ะ พริกแห้งทอด
เผ็ด <laughs> แค่คิดก็เผ็ดแล้ว
<laughs> ทีนี้พอ ถึงเวลาจัดเสิร์ฟ
ครับ
นะคะก็ถ้าสมมติคุณขายหน้าร้าน
ครับ
ก็ตักตัวน้ำพริก
ครับ
แล้วก็เครื่องทอดทั้งหลายเหล่านี้ก็ top
เอามาโรยซะ
วิธีการ top หมายความว่าคุณจะ top ในจานให้ไปเลย ข้างบนเลยก็ได้
ครับ
นะคะหรือด้วยความที่น้ำพริกที่เราผัดมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบแห้งแต่ว่าไม่ใช่แห้งแห้งสนิทนะ
มันคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยนึงฮะครับ
แห้ง ไม่คือกองสามารถกองเป็นกองได้
ครับ
นะคะก็คือ ใส่จานภาชนะที่แบนนิดหนึ่ง
ฮะ
เอาน้ำพริกวางนะคะแล้วเอาเครื่องทอดประกอบเรียงข้างๆนะคะ
ครับ อาครับเรียงให้สวยเลย
แล้วก็เอาพริกเนี่ยเสียบอาจจะแต่งเอาใบผักชีมาแต่งสักใบก็ได้
ครับ
นะคะ แล้วก็เสิร์ฟ
พร้อมกับผักสด
ใช่ค่ะแล้วก็แนะนำให้คุณลูกค้า
ครับ
คลุกของทุกอย่างเนี่ยเข้าด้วยกัน
อืมก่อนที่จะกินฮะ
เร็ว ใช่ค่ะหรือว่าอาจจะไปคลุกเองในจานของแต่ละบุคคลก็ได้เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบหอมเจียว
อืม
บางคนไม่ชอบกระเทียมเจียว
ครับ
นะคะแต่ว่ารับรองได้ว่ากุ้งแห้งกับกล้วยเนี่ยทุกคนตักแน่
เพราะมันเป็นชื่อของตัวเมนูนี้ถ้าคุณไม่ชอบกล้วยคุณไม่ควรจะสั่งน้ำพริกกล้วยนะครับ
นะคะ <laughs> ค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าทำขาย Delivery ก็สามารถที่จะแยก
อา
พวกของทอดเนี่ยไปให้แพ็คหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวน้ำพริกเนี่ยอีกแพ็คหนึ่งแล้วก็รวมกับผักสด
ครับ ครับซึ่งอันนี้ก็ต้องมีคำแนะนำไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าเวลากินก็คือรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันแต่ที่เราไม่รวมไปตั้งแต่ตอนออกจากร้านเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยความกรอบมันจะหายไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วถ้าจะให้ดีที่สุดเลยก็คือมีที่มาของเมนูติดไปด้วยนะครับก็จะทำให้ตัวลูกค้าเองเนี่ยเห็นถึงคุณค่าของตัวตำรับนี้แล้วก็ทำให้ตัวตำรับนี้นอกจากว่าจะอร่อยแปลกใหม่แล้วเนี่ยก็ยังได้รับรู้ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านว่าเสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตรเป็นประจำนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่สัก1นาทีผมขออนุญาตคุยกับคุณผู้ฟังถึงเรื่องของ พระอิสริยยศนะครับรวมไปถึงพระนามต่างๆเวลาที่เราได้มีการกล่าวถึงพระองค์ท่านเนี่ยที่อาจารย์เริ่มต้นว่าสมเด็จพระเทพรัตน์
อืม ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเพราะว่านั่นเป็นพระนามณช่วงเวลานั้นซึ่งอันนี้ก็จะรวมไปถึงเวลาเป็นชื่อของมูลนิธิหรือว่าชื่อของสถาบันต่างๆที่มีการจดอย่างเป็นทางการณเวลานั้นเป็นชื่อใดถึงแม้ว่าต่อมาเนี่ย
อือฮึ ณช่วงเวลานั้น ค่ะ อืม ค่ะ
ท่าน ฐานันดรท่านจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตามเนี่ยแต่ว่าชื่อที่จดไว้อะจดแบบนั้นเนี่ย
อือฮึ อืม
เวลาเราพูดถึงเรากล่าวอ้างถึงก็ต้องเป็นของเดิมนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีการไปเปลี่ยนแปลงชื่อนะฮะคืออย่างเช่นว่าใน
อืม
มูลนิธิที่อยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์นั้นพระองค์นี้
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่าต่อมาเนี่ยจะไม่ได้ดำรงพระยศนั้นแล้วจะสูงขึ้นแล้วเนี่ย แต่ชื่อที่จดเอาไว้ <laughs> เป็นทางกฎหมายก็ต้องเป็นชื่อนั้นใช่ครับผมเคยโดนทวงว่าเอ๊ะทำไมยังพูด
ก็ต้องเป็นชื่อนั้นค่ะ ใช้ชื่อเด
ชื่อเดิมิอีกทำไมไม่เปลี่ยนพูดชื่อใหม่เราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้
ม
<laughs> ชื่อเขาจดเอาไว้ทางกฎหมายแบบนั้นนะครับก็เรียนให้ทราบเอาไว้แบบนี้ด้วยเพื่อที่ว่าเวลาที่เรานำไปใช้จะได้ใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วในกรณีนี้เนี่ยก็คือจากหนังสือนวราชมงคล
<chuckles> ใช่ ค่ะ
นวราชมงคลสิริไทยทิพย์ศิลป์อันนี้เป็นในโอกาสที่พระองค์ท่านตอนนั้นก็ยังคงเป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเมื่อปี
ใช่ค่ะ ค่ะ
2558 ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังไป บอกกล่าวใครก็จะได้ใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับเอาละครับอาจารย์ครับช่วยบอกแหล่งที่มาอีกสักครั้งหนึ่งตัวหนังสือนี้ปัจจุบันนี้หาได้จากที่ไหนนะครับอาจารย์ครับ
ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ทุกที่น่าจะมีหมด
ทุกที่ค่ะ
ครับถ้าใครอยู่ใกล้ที่ไหน
ก็ลองไปดูค่ะลองเข้าไปดู
ลองเข้า ใช่ ใช่แล้วในเมื่อเขามีการตีพิมพ์เพื่อการนี้ผมเชื่อว่าเขา มีสต็อกมีปริมาณหนึ่งลองไปสอบถามดูว่าถ้าเราต้องการไม่ว่าจะเป็นเพื่อการนำมาเผยแพร่หรือว่าจะ
ใช่ค่ะ
การศึกษาใดๆก็ตามผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะหวงยกเว้นเขามีเหลือไม่กี่เล่มก็อาจจะหวงก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
ถ้าเขามีเหลือไม่กี่เล่มเนี่ยก็ใช้วิธีในการก๊อปปี้หรือว่าไปคัดลอกอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับเมนูที่
ค่ะ
ถือเป็น หนึ่งในเมนูมงคล <laughs> ที่เรา
ค่ะ
นำมาฝากกัน
ค่ะ
ในรายการนะครับน้ำพริกกล้วยลองไปทำชิมทำขายกันขอให้ขายดีทุกท่านนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์
ค่ะ
จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศหมดเวลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ